หญ้ายัดปาก หาเสียงดุ พังป้ายยับ บุรีรัมย์เดือด มือบอนพังป้ายหาเสียงยับ ลุงตู่คาบหญ้า เจ้าถิ่นยังโดน ผู้สมัครสสภูมิใจไทย แจ้งความแล้ว ลั่นดำเนินคดีถึงที่สุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งโค้งสุดท้ายที่จังหวัดบุรีรัมย์เริ่มดุเดือดและรุนแรงขึ้น โดยที่อำเภอหนองหงส์เขตเลือกตั้งที่ 6 พบว่ามีป้ายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทย และพรรคเพื่อไทยถูกทำลายเสียหาย ฉีกและเผาตามถนนเป็นจำนวนมาก ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติถูกฟันเสียหาย บางป้ายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แคนดิเดตนายก ถูกกรีดแล้วเอาใบไม้และหญ้ายัดใส่ปาก สอบถามนายศักดิ์สารัมผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยเขต 6 บุรีรัมย์กล่าวว่ามีป้ายหาเสียงถูกทำลายแล้วประมาณ 15 ป้าย ไม่ทราบว่ามีเป้าหมายจงใจจะให้ได้รับความเสียหายโดยตรง หรือต้องการสร้างกระแสเพื่อให้ย้อนกลับมาหาพรรคภูมิใจไทยทางอ้อม คล้ายกับการจะใส่ร้ายว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นคนสร้างสถานการณ์เอง นายศักดิ์กล่าวต่อว่ายืนยันพรรคภูมิใจไทยไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน เพราะฐานคะแนนเสียงเดิมมีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องสร้างสถานการณ์เพื่อให้ชาวบ้านสับสน หรือไปใส่ร้ายใครขนาดนี้ ตอนนี้ได้เข้าแจ้งความที่สภ.หนองหงส์แล้ว หากมีพยานหลักฐานจะดำเนินคดีจนถึงที่สุด